โทษ <laughs> ร้านขายของเก่าย่อมมีแต่ของเก่า
ยอนนี่ก็ carry ป่ะ
การมาถึงนาครเกษมของวิชัย
ใช่ป่ะ
เอองั้นผมลองเล่นโซนนี้ดูนะผมไม่เคยเล่นเลย
เป็นเรื่องปกติเหมือนกับการรับเงินเดือนในวันเงินเดือนออก
เหี้ย carry สาม
เหมือนการมาของประจำเดือน
เออไปดูดูใน map อยู่ในกระจุกกันอยู่ตรงนั้นนะสามตัว
เหมือนทีวีที่ต้องมีรีโมท เหมือนฟันที่อยู่ๆก็ต้องมีเหล็กดัด
ฆ่าทุกเลนเลยไอ้เหี้ย
เหมือนนกที่ถนนสีลมต้องบินกลับไปเมืองจีนแล้วบินกลับมาใหม่ในหน้าหนาว เหมือนขนในที่ลับต้องหยิก
มันก็ตายก็ได้
แต่ขนในที่แจ้งกลับตรง ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างปกติโดยไม่มีใครสั่งหรือบังคับให้เกิดขึ้น
อุ้ยเจอลิง ติไฟ
มือไม้อ่อน <laughs> หลังจากวันที่ได้เห็นชื่อนาครเกษมบนยางลบก้อนนั้น
ไม่หรอกพี่
เช้าวันต่อมาวิชัยก็อายุครบสี่สิบปีพอดี เราควรเล่าเรื่องให้น้องเดย์ฟังเบื้องต้นก่อนไหม
ไม่
เอาเหรอ
ได้ไปเรื่อยๆบทแรกๆนี่ไม่เป็นไร
โอเคค่ะ ใช่ บทที่สามเอง เขาออกจากบ้านขึ้นรถเมล์ไปทำงานเหมือนทุกวัน แต่วันนี้รถเมล์กลับมาจอดที่นครเกษม แม้ว่าวิชัยจะเรียกรถแท็กซี่ให้ขับไปส่งที่ที่ทำงาน แต่แท็กซี่ก็ขับกลับมาจอดที่นาครเกษม จนวิชัยคิดว่านาครเกษมคงเหมือนกับยางลบก้อนนั้นที่ไม่ยอมหายไปไหน วิชัยจึงเลิกพยายามอีก วิชัยก็เหมือนกับของทุกชิ้นในร้านพี่มาโนชที่มาหาแกเอง มาจากที่ไหนมาได้อย่างไรแกไม่รู้ รู้แต่เพียงว่าพวกมันเป็นของที่เจ้าของไม่ต้องการใช้แล้วทุกชิ้น แล้วถ้าชิ้นไหนยังมีหน้าตาบ่งบอกว่ายังใช้การได้ พี่มาโนชก็จะจัดการทำให้มันใช้การไม่ได้ เพราะแกรู้ว่าของสะสมไม่ได้มีไว้ใช้งาน วันที่วิพี่วันที่วิชัยได้พบกับพี่มาโนชครั้งแรก คือตอนที่วิชัยพลัดหลงมาที่นาครเกษม
เหี้ยมันไปล่างหมดเลย
และมาหยุดยืนที่หน้าร้านขายของเก่า
ผมมันต้อง จริงๆแล้วผมมันต้องไป
วิชัยสะดุดตรงข้อความหน้าร้านที่ว่า ร้านขายของเก่าย่อมมีแต่ของเก่า
โอ้ยเหี้ยไปอยู่ล่างหมดเลยไปอยู่ออฟเลนก็ได้มึงสู้ช่วยกันเลยก็ได้นี่นะ
ไม่เพียงมีแต่ของเก่าเท่านั้น แทบทุกตารางนิ้วของร้าน ทั้งในบ้านและนอกบ้าน ยังเต็มไปด้วยฝุ่น
ระวังระวัง
เป็นฝุ่นชนิดที่มีความสามารถเข้าไปในบ้านที่ปิดประตูหน้าต่างหมดทุกบาน และยังเข้าไปในภาพถ่ายที่ใส่กรอบแน่นหนา เหมือนกับจิ้งจกตุ๊กแกที่เข้ามาในบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่ เวลาไหน ไม่มีใครรู้
เหี้ยเอ้ย
จะรู้ก็เมื่อมันปรากฏตัวส่งเสียงหรือมีขี้ให้เห็น ฝุ่นที่ไม่มีชีวิตพวกนี้ยังเคลื่อนที่ไปเกาะได้ไม่เว้นแม้แต่บนร่างกายของเจ้าของร้านอย่างพี่มาโนช จนดูเหมือนแกเป็นก้อนฝุ่นที่มีชีวิต วิชัยหยุดยืนที่หน้าร้านอย่างกลัวว่าฝุ่นจะปลิวมาจับ กลัวเหมือนกับตอนที่เจอคนรู้จักในวันหยุดแล้วไม่อยากให้เดินเข้ามาทัก
โคตรเย่
กลัวเหมือนตอนที่ซื้อของปลอมมาใช้แล้วต้องบอกคนอื่นว่าเป็นของแท้
โคตรเย่
และก็กลัวเหมือนตอนที่ฝันว่าไปยืนแก้ผ้าต่อหน้าคนอื่นแล้วไม่รู้ว่าจะเอามือปิดตรงไหนดีระหว่างด้านหน้ากับด้านหลัง พี่มาโนชมองวิชัยจากในร้าน เช่นเดียวกับวิชัยที่มองพี่มาโนชจากนอกร้าน จนเวลาผ่านไปครู่หนึ่ง
ตาย
จะเพราะโชคชะตาหรืออะไรก็ตาม
ไม่ ข้างในมันมีแก้วพลาสติกอยู่อะในลิ้นชักสี สีอะ สีม่วงม่วงอะ
จะเพราะโชคชะตาหรืออะไรก็ตามที่คนส่วนใหญ่เชื่อว่ามีอยู่จริงและอยากให้มีอยู่จริงในยามที่ไม่รู้จะโทษใคร เออชอบท่อนนี้มาก
อะไรขออีกที
จะเพราะโชคชะตาหรืออะไรก็ตามที่คนส่วนใหญ่เชื่อว่ามีอยู่จริงและอยากให้มีอยู่จริงในยามที่ไม่รู้จะโทษใคร สิ่งนั้นแหละที่อยากให้วิชัยได้รู้จักพี่มาโนชจึงบันดาลให้ฝนตกลงมาจนวิชัยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเดินเข้าไปในร้านของแก ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไปในร้านพี่มาโนชก็จัดการสำรวจตรวจตาทั่วตัววิชัยราวกับเป็นสิ่งของที่เพิ่งมีคนมาทิ้งที่หน้าบ้านแกอย่างไรอย่างนั้น
พี่ถอย
ใครก็ได้พ่อกาย
อายุเท่าไหร่
กูอยากกลับบ้าน
เสียงของพี่มาโนชที่ถามออกมาฟังดูเก่าแก่พอๆกับร้านของแก
อยากกลับบ้าน
ทำงานอะไร รู้หรือเปล่าว่านี่ร้านขายของเก่า
รันมาเลยพี่
ของทุกอย่างที่จะอยู่ในร้านนี้ต้องเป็นของเก่าเท่านั้นและของเก่าเป็นของที่ใช้การไม่ได้แล้ว วิชัยนึกถึงอวัยวะเพศที่ใช้การไม่ได้ของเขา
แล้วเข้า
หากแต่พี่มาโนชกลับมองหัวล้านที่ไม่มีผมของวิชัย ก่อนจะพยักหน้าราวกับยอมรับว่าวิชัยเป็นของเก่าที่ผ่านการใช้งานมาแล้วจริงๆ
หัวร้านดีกว่า
แต่เพราะพี่มาโนชไม่เคยออกนอกนครเกษมจึงไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มีทรงผมที่ไม่มีผมซึ่งเราไม่เรียกว่าหัวล้านแต่เรียกว่าทรงผมที่ไม่มีผมเหมือนกับซองจดหมายที่เดี๋ยวนี้ไม่มีไม่ได้มีไว้ใส่จดหมายแต่มีไว้ใส่เงินในงานแต่งงานงานศพและงานทอดกฐินผ้าป่า ส่วนจดหมายไม่ได้เขียนในกระดาษอีกแล้วกระดาษที่ใช้แล้วมีไว้ขยำทิ้งไม่ได้มีไว้พับถุงไม่ได้มีไว้พับถุงกล้วยแขกแขก การกวดวิชาและสอบเข้าเริ่มตั้งแต่อนุบาลน้ำเปล่าในขวดปิดฝามีไว้ขายแต่ในขันมีไว้ให้ฟรีหรือการนั่งเฉยๆทำให้เหนื่อยได้และอายุยี่สิบปีเป็นอายุของคนอายุสี่สิบปีเป็นอายุของคนแก่ ร้านขายของเก่าต้องมีแต่ของเก่าเท่านั้นมันเป็นความเชื่อของแกคนเดียวตอนแรกวิชัยคิดว่าแกคงพูดเล่นหรือไม่ก็เพื่อโฆษณาชวนเชื่อของในร้านแกมากกว่า
ไอ้ออกมันเอามังกรข้างบนไปยัง
หยุด อย่าเพิ่งเล่าไอ้เรื่องใหม่ๆของใหม่ๆในร้านของผม
เราเดี๋ยวมัน
รอให้ผมเดินออกจากร้านก่อน หรือไม่ก็รอไว้สองสามวันก่อนค่อยมาเล่า พี่มาโนชแกชอบทำแบบนี้เสมอเวลาที่เพื่อนของแกไปฟังข่าวใหม่ๆแล้วมาเล่าให้แกฟัง หรือถ้าเพื่อนๆไม่ยอมหยุดเล่าแกก็จะอุดหูเดินหนีไปซะเฉยๆ จนสองสามวันต่อมานั่นแหละแกถึงจะมาเรียกเพื่อนๆให้เข้าไปเล่าให้แกฟังในร้าน
อย่าพี่อย่าพี่
จะว่าไปแม้แต่ทีวีที่ร้านของพี่มาโนชยังรับได้แต่รายการเก่าๆไม่ใช่เป็นทีวีวิเศษอะไรเพราะนี่ไม่ใช่นวนิยายแปลกประหลาดแต่พี่มาโนชแกมักจะอัดรายการต่างๆไว้ด้วยเครื่องวิดีโอรุ่นเก่าแล้วรอให้เวลาผ่านไปสักสองสามวันรายการนั้นก็จะกลายเป็นรายการเก่าแล้วแกถึงจะมาเปิดดู หนังสือพิมพ์ก็เช่นกัน
คุณต้องระวังนะมัน
แกจะทิ้งให้กองสุมไว้บางทีเป็นเดือนจนกว่าแกจะแน่ใจว่าเรื่องราวในหน้าหนังสือพิมพ์กลายเป็นเรื่องที่เก่าพอจะอ่านได้แล้วแกถึงจะหยิบขึ้นมาอ่าน จึงไม่แปลกใจเลยที่พี่มาโนชจะไม่ตายด้วยโรคหัวใจวายด้วยความตื่นเต้น เพราะแกไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นตกใจเมื่อได้ยินข่าวไฟไหม้ พายุถล่ม หรือแผ่นดินไหว ไม่ใช่เพราะพี่มาโนชไม่มีความรู้สึก แต่เพราะแกรู้ว่าข่าวที่แกได้ฟัง พูดให้ถูกคือข่าวที่แกเลือกฟังจะเป็นข่าวเก่าเสมอ ของใหม่วันหนึ่งก็ต้องกลายเป็นของเก่า แต่ของเก่ายังไงก็เป็นของเก่า พี่มาโนชจะพูดเช่นนี้ทุกครั้งที่ใครเล่าอะไรให้แกฟัง พี่มาโนชยังเชื่ออีกว่า ถ้าเราเดินถอยหลังได้ตลอดไปเมื่อไหร่ เมื่อนั้นของใหม่จะไม่มีวันเป็นของเก่า และถ้าเรายืนหยุดอยู่กับที่ได้ตลอดชีวิตเมื่อไหร่ เมื่อนั้นจะไม่มีทั้งของใหม่และของเก่า แต่เพราะยังไม่มีใครในโลกเดินถอยหลัง หรือหยุดยืนอยู่กับที่ตลอดชีวิตให้พี่มาโนชดูได้
ไม่ไม่ไม่ เราแย้งข้อนี้ ถ้าหยุดอยู่กับที่แล้วตามเวลาของเก่าก็ยังเป็นของเก่าอยู่ของใหม่ก็ยังเป็นของใหม่อยู่ ใช่ไหม
ถ้าเวลามันยังเดินไปเงี้ยหรอ
มันถ้ามันยังหยุดอยู่กับที่
หมายถึงของเก่าหรือเรา
มันก็มีทั้งของเก่าของใหม่
เออ หมายถึงใครหยุด
ก็อ่านเมื่อกี้ไงมันมีทั้งมีมีทั้งเดินไปทั้งย้อนหลังแล้วก็หยุดอยู่กับที่
อ่าถ้าเราหยุดอยู่กับที่ตลอดชีวิต
เออ มันก็จะไม่มีทั้งของ
ของมันก็
ไม่มีทั้งใหม่และเก่าใช่ป่ะ
อ่า
แต่มันน่ะมีของเก่าอยู่แล้วไงแล้วก็มีของใหม่อยู่แล้ว
อืม
ณเวลานั้นก็จะมีของเก่าและของใหม่แต่ซึ่งไม่เปลี่ยนแปลงสภาพไปไหน
ของใหม่อยู่ดี โอเค ได้อะ วิศวกรรมอะเนาะ โอเค
ไม่ใช่
<laughs> โอเค พี่มาโนชก็เลยยังเชื่ออยู่เหมือนเดิมว่า พี่มาโนชเขาเชื่อแบบนี้ <laughs> ของใหม่วันหนึ่งก็ต้องกลายเป็นของเก่า แต่ของเก่ายังไงก็เป็นยังเป็นของเก่า หลังจากนั้นมาแกก็เพิ่มความเชื่อนี้ให้กับตัวแกและร้านของแก รวมกับความเชื่อเดิมเรื่องที่ว่าร้านขายของเก่าก็มีแต่ของเก่าเท่านั้น คุณเป็นพนักงานออฟฟิศจริงๆใช่ไหม พี่มาโนชถามวิชัย หน้าของแกดีใจราวกับนึกอะไรขึ้นมาได้ แล้วนี่คงเป็นชุดทำงาน วิชัยมองเสื้อเชิ้ตขาวแขนยาวผูกเนคไท กางเกงรัดเข็มขัด พร้อมกับรองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำของตัวเอง ยังไม่ทันตอบรับหรือปฏิเสธ พี่มาโนชก็พูดขึ้นว่า ถ้าคุณยังไม่ใช้ผมยืมก่อนนะ ยัง วิชัยตอบ เดี๋ยวคืนให้ ผมจะไปใส่ ผมจะใส่ไปโชว์พวกเพื่อนๆซะหน่อย ให้พวกมันรู้ซะบ้างว่าวันนี้ผมเป็นพนักงานบริษัทจริงๆ วิชัยถอดเสื้อส่งให้พี่มาโนช พร้อมกับรับเสื้อเก่าที่เคยเป็นของทันสมัยในยุค เจ็ดสิบ ของแกมาสวมแทน ไม่นานเครื่องแบบลูกจ้างของวิชัยทุกชิ้นก็อยู่บนตัวพี่มาโนช สลับกับวิชัยที่เหมือนเดินถอยหลังกลับไปอยู่ในยุคเดียวกับแผ่นเสียงเอลวิสในร้าน พวกนั้นมันได้แต่เล่าว่าเป็นลูกจ้างอย่างนั้นเป็นลูกจ้างอย่างนี้ แต่ผมยังไม่เคยเห็นพวกมันใส่ชุดลูกจ้างครบครันแบบคุณเลย พี่มาโนชยืนอกผายไหล่ผึ่งอยู่ที่หน้ากระจก ก่อนจะหันมามองวิชัย แล้วหันไปหยิบถ้วยกาแฟมาถือในมือ ผมดูเหมือนพนักงานออฟฟิศหรือยัง วิชัยพยักหน้าตอบ วันนี้คุณไม่ต้องไปทำงาน หรือว่าคุณพักเที่ยงอยู่ วิชัยนึกคำตอบไม่ออก จึงได้แต่เออออไปกับแก ครับ ถ้างั้นนี่มันก็พักเที่ยงนะสิ เราไปร้านกาแฟกันเถอะ พักเที่ยง ก็คุณบอกอยู่เมื่อกี้ไง พี่มาโนชยิ้ม วิชัยมองนาฬิกาที่ไม่มีเลขเก้ากับเลขห้าที่ตั้งอยู่ในร้าน จึงนึกขึ้นได้ว่าเป็นนาฬิกาที่ใช้การไม่ได้แล้ว จึงยกนาฬิกาข้อมือของตัวเองดู เห็นเข็มสั้นเพิ่งชี้ที่เลขเก้า
ที่ที่เตรียมของ
ยังไม่ทันเอ่ยปาก พี่มาโนชก็จูงมือวิชัยเดินออกจากร้านปิดประตูเรียบร้อย
เอาดิสัตว์
แต่ภายหลังวิชัยก็เริ่มเข้าใจเรื่องเวลาพักเที่ยงของพี่มาโนชว่าอาจจะเป็นตอนเที่ยงจริงๆ หรือตอนเก้าโมงเช้า
ช่วยด้วยไม่มีใครช่วยกูจริงๆเลยวะเนี่ย
หรือตอนสามโมงเย็นก็ได้
เชี่ย
ก็ที่ร้านพี่มาโนชแกไม่มีนาฬิกาที่ใช้การได้จริงๆ
กูยื้อแล้วเนี่ย
นาฬิกาที่ร้านแกไม่มีเลขเก้ากับเลขห้า เพราะแกไม่เคยเป็นพนักงานบริษัทเหมือนวิชัย แกเลยไม่รู้จักความสำคัญของเวลาเก้าโมงเช้ากับห้าโมงเย็น
ช่วยผมดูไกลๆเป็นตาบาปไปไม่รู้
ระหว่างที่วิชัยและพี่มาโนชกำลังเดินไปที่ร้านกาแฟเพื่อจัดการกับพักเที่ยงที่เริ่มตอนเก้าโมงเช้านั้น
เมื่อกี้ใจกูเต้นตึกๆเลยอะ
พี่มาโนชก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้
ขอบใจมากเจมส์ที่ตายเพื่อกู
ตายละ ยังไม่ได้ขออนุญาตเจ้านายเลย พี่มีเจ้านายด้วยหรอ
อุ้ยเชี่ยนี่ไง
ไหนพี่บอกว่าพี่เป็นเจ้าของร้าน
เจฟมึงขนาดไหนมึงทำดิ
วิชัยถามออกไปด้วยความสงสัย
นี่ไงกูตายตามไปแล้วเป็นไงกูรักมึงขนาดไหน
บางวันผมก็เป็นเจ้านาย บางวันผมก็เป็นลูกน้อง
เขาเล่นโลกของนินจา
แล้ววันนี้พี่เป็นอะไรครับ
เออ
วิชัยถาม
ให้เรานินจา
วันนี้ผมเป็นลูกน้องสิดูชุดนี่ไง
คนที่ทำตามกฎมันเป็นสวะ ส่วนคนที่ทิ้งเพื่อน
ที่นาครเกษมยังมีคนที่เคยเป็นลูกน้องจริงๆอีกหลายคน
มันยิ่งกว่าสวะซะอีก
ที่ว่าเลย
เว้นแต่พี่มาโนชเพียงคนเดียวที่เป็นเจ้าของร้าน และเพื่อไม่ให้เรื่องเล่าของแกน้อยหน้าใครๆ
มันเลยป่าเลย
ตัวแกที่เป็นเจ้าของร้านเลยจ้างตัวแกเป็นที่ จ้างตัวแกที่เป็นลูกน้องมาทำงาน จึงไม่แปลกอะไรที่เรื่องเล่าจากตัวแกที่เป็นลูกน้อง จะไม่เคยมีเรื่องของการไปทำงานสาย เพราะแกมาทำงานพร้อมเจ้านายเสมอ ไม่เคยมีเรื่องแข่งขันในที่ทำงาน เพราะแกไม่รู้จะไปแข่งกับใคร เพื่อนๆที่เคยเป็นพนักงานออฟฟิศทุกคนจึงลงความเห็นว่า
เอากลางไหมอ่ะ เอากลางไหม
เรื่องการทำงานของพี่มาโนชเป็นเรื่องที่พอฟังได้แค่ในนครเกษมเท่านั้น
กลางแม่งหนักซาด
หนุกไหม